คำเตือน รายการนี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ สมาชิกและเพื่อนๆผู้รักการเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เราก็จะมาดูดับสิบบนนะครับ ดับสิบบน ประจำงวดวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับ ดับสิบหน่วยบนนะครับเราก็จะใช้สูตร ใช้สูตรของดับหน่วยบนนะครับ ก็คือดับหน่วยบนเราคิดมาได้แล้วนะครับ เราคิดมาได้เท่ากับ เก้า หนึ่ง สาม แปด เก้านะครับ ดับหน่วยบนเนาะ ดับหน่วยบนนี่ ดับสิบบน ดับสิบบนนี่จะใช้สูตรดับหน่วยบน คูณสี่นะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าดับเอาอยู่นะครับเพราะว่า ดับสิบบนเราให้ดับหก สี่ สอง สอง หกนะครับ ผลปรากฏว่าดับสิบบนนี่ออกเก้าเนาะหนึ่ง เก้า หกนะครับ ก็ถือว่าดับเอาอยู่นะครับ อันนี้ดับต่อเนื่องมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดับมาเจ็ดงวดนะครับ ดับต่อเนื่องมาเจ็ดงวดแล้วเนาะ ก็ มาดูว่าจะได้สูตรอะไรบ้างครับ คูณสี่นะครับ คูณสี่ ก็จะได้เท่ากับ เก้า สี่ สามสิบหกก็ได้เท่ากับหกนะครับ ได้เท่ากับหก สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สามสิบสอง แปด สี่ สามสิบสอง เก้า สี่ สามสิบหกได้หกนะครับ ก็จะได้เท่ากับหก สี่ สอง สอง หกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมายกน้อยตรงนี้นะครับ เป็นดับสิบบน ดับสิบบนนะครับประจำงวดวันที่ สิบหกเดือน มิถุนายนนะครับ วันที่สิบหกเดือน เดือนหกนะครับ วันที่สิบหกหรือหกห้านะครับ อันนี้แก้ไขใหม่นะครับเป็นวันที่หนึ่งเดือนหกเนาะเพราะมันจะสับสนนะครับทำให้สับสนได้นะครับเนาะ อ่ารางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกอะไรนะหนึ่ง สาม เดี๋ยวกันครับ สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกเนาะ สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก ออกมาได้นะครับสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก ถ้าสามมาอยู่ข้างหลังนี่ ก็ถือว่าได้เฮเลยนะครับงวดนี้ เนาะ ก็จะได้เท่ากับหกสี่สองสองหกนะครับ ก็ตัวเดียวกันเลยเนาะ อ้าวมันตัวเดียวกันมาสามครั้งแล้วเนี่ย หก สี่ หกสี่สองสองหกหกสี่ สอง สอง หก จะออกอะไรครับโอ้โหตั้งแต่งวดนี้เลยนะครับเนี่ยหกสี่สองสองหกหกสี่สองสองหกหกสี่สองสองหกอ้าวทำไมได้ตัวเดียวกันเนาะ หกสี่เก้าสี่สามสิบหก สี่หนึ่งสี่สามสี่สิบสองแปดสามยี่สิบสี่ โอ้แปดสี่สามสิบสองเก้าสี่สามหกถูกต้องนะ ก็มาดูกันว่าดับสิบบนนะครับประจำงวดวันที่สิบหกเดือนหกนะครับจะออกอะไรนะครับเนาะ ก็ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพราะถ้าเราสามารถ คัดกรองออกมาได้ว่าเลขตัวนี้ดับเลขตัวนั้นดับนะครับมันก็จะทำให้การซื้อของเราก็จะทำให้แคบลงไปได้นะครับ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ